ดวงตะวันในวันสุดท้าย ตอนที่หกในวันที่ดวงตะวันลับขอบฟ้า ฤดูฝนคลี่คลายลงแล้ว ท้องฟ้าในยามเช้ากลับมาใสกระจ่างอีกครั้ง แสงแดดอุ่นอ่อนทอผ่านม่านสีครีมของห้องพักผู้ป่วยพิเศษ แพรเปิดหน้าต่างรับลมให้เบาๆพร้อมเสียงเพลงคลาสสิกที่เธอเปิดไว้ประจำทุกเช้า เพราะตะวันเคยบอกว่า มันทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับไปอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กที่เขาเคยฝัน ตะวันนอนนิ่งอยู่บนเตียง สายตาเขาเลื่อนลอยเล็กน้อยจากฤทธิ์ยา แต่รอยยิ้มยังคงอยู่บนริมฝีปากที่แห้งซีด พี่แพร เขาเรียกชื่อเธอเบาๆขณะที่เธอกำลังเช็ดตัวให้เขาด้วยผ้าชุบน้ำอุ่น หืม วันนี้ฟ้าใสจังเลย อยากออกไปเดินที่สนามข้างล่างได้ไหม เธอชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะยิ้ม และพยักหน้า ได้สิ เดี๋ยวพี่ไปขอรถเข็นจากพยาบาลก่อนนะ ในเช้าวันนั้น ตะวันได้นั่งใต้ต้นราชพฤกษ์ในสนามเล็กๆของโรงพยาบาล ลมพัดเอื่อย ดอกสีเหลืองร่วงโปรยลงพื้นเหมือนกลีบคำอำลา แพรนั่งข้างๆจับมือเขาไว้เงียบๆไม่มีคำพูดใดจำเป็นต้องพูดอีก เพราะสิ่งที่อยู่ในหัวใจของทั้งสอง มันชัดเจนกว่าเสียงใดในโลก แพร รู้ไหม ว่าตั้งแต่รู้ว่าพี่อยู่ในชีวิตผม ผมไม่เคยกลัวความตายเลย อย่าพูดแบบนั้นเลยตะวัน เขาหันมายิ้ม ดวงตาเต็มไปด้วยความสงบ ผมไม่ได้พูดเพราะยอมแพ้ ผมพูดเพราะผมได้ใช้ทุกนาทีไปกับสิ่งที่มีค่า คือการรักพี่ และปัน แพรกอลั้นน้ำตาไว้สุดแรง เธอกระริมฝีปากแน่น แล้วโน้มตัวลงกอดเขาเบาๆ ขอบคุณนะ ที่เลือกพี่ พี่ทำให้ผมรู้ว่า บ้านไม่ใช่สิ่งปลูกสร้าง แต่มันคือที่ที่หัวใจได้พัก พี่เองก็เหมือนกัน ตะวันเป็นบ้านที่พี่ไม่เคยคิดว่าจะได้เจออีกแล้ว คืนนั้น หลังจากกลับมาที่ห้อง ตะวันขอให้เธอช่วยเปิดเพลงที่เขาชอบ เพลงเก่าๆทำนองนุ่มละมุนที่ทั้งสองเคยฟังด้วยกันบ่อยๆ พี่แพร คืนนี้ไม่ต้องเฝ้าก็ได้นะ นอนพักเถอะ พี่เหนื่อยทั้งวันแล้ว เธอส่ายหน้า ถ้าพี่นอน แล้วตื่นมาโดยไม่มีตะวัน พี่จะไม่มีวันให้อภัยตัวเองเลย เขาหัวเราะเบาๆ ดื้อเหมือนเดิมเลย เธอหยิบหมอนเล็กๆมาวางบนโซฟาข้างเตียง นั่งพิงหัวเตียงเขา พร้อมจับมือเขาไว้แน่น ตะวันมองเธอนิ่งๆแล้วพูดเสียงเบา สัญญานะว่า พี่จะมีความสุข แม้ไม่มีผม แพรไม่ตอบทันที ดวงตาเริ่มพร่ามัวไปด้วยน้ำตา พี่ไม่สัญญาว่าจะมีความสุขทันที แต่พี่สัญญาว่าจะไม่ทิ้งตัวเอง พี่จะอยู่เพื่อดูแลปัน และดูแลหัวใจของตะวันที่พี่เก็บไว้ในนี้ เธอวางมือไว้ที่อกของตัวเอง ตะวันยิ้ม รอยยิ้มสุดท้ายอบอุ่น และสงบอย่างแท้จริง รุ่งเช้าที่เงียบงัน เสียงนาฬิกาเดินไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีมือที่บีบตอบ แพรลืมตาขึ้นจากการหลับไหลที่ไม่ลึกนัก เธอรู้ทันที แม้ยังไม่หันไปมอง มือของตะวันยังอยู่ในมือเธอ เย็นแต่สงบ แสงแดดเช้าที่ลอดผ่านม่านกระทบใบหน้าของเขาอย่างอ่อนโยน เหมือนฟ้ากำลังบอกลาคนดีคนหนึ่งด้วยความรัก เธอไม่กรีดร้อง ไม่สะอื้น ไม่พังทลาย เธอเพียงแต่วางหัวลงที่มือเขา และกระซิบว่า ไปเถอะนะตะวัน พี่จะรักและคิดถึงนายทุกลมหายใจ หลายเดือนต่อมา เสียงหัวเราะของปันดังอยู่หน้าร้านกาแฟเล็กๆที่เปิดอยู่ริมสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง แพรยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ สวมผ้ากันเปื้อน ละมือจากเครื่องชงกาแฟเพื่อมองไปยังท้องฟ้า ร้านนี้ชื่อว่าตะวันของแพร ไม่ได้ใหญ่โต ไม่มีอะไรหรูหรา แต่เต็มไปด้วยรูปถ่ายของชายหนุ่มผู้หนึ่งที่เคยยืนอยู่เคียงข้างเธอ เธอใช้เงินที่เหลือหลังหักค่ารักษา เปิดร้านเล็กๆแห่งนี้ ไม่ใช่เพื่อหาเงิน แต่เพื่อเก็บคำสัญญา และเก็บเขาไว้ในทุกวันธรรมดา ลูกค้าที่มากันประจำ บางคนรู้เรื่องราวของเธอ บางคนไม่รู้ แต่ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าร้านนี้อบอุ่นเป็นพิเศษ คงเป็นเพราะเจ้าของร้าน ใส่ความรักไว้ในทุกหยดกาแฟ สุดท้ายของรัก บางความรักไม่ใช่เพื่อครอบครอง บางคนเข้ามาในชีวิตเพื่อเปลี่ยนหัวใจเราไปตลอดกาล ตะวัน คือคนคนนั้นของแพร แม้เขาจะจากไป แต่หัวใจของเธอไม่เคยว่างเปล่าอีกเลย แม้เขาจะจากไป แต่หัวใจของเธอไม่เคยว่างเปล่าอีกเลย และเมื่อวันใดที่คนใหม่จะเข้ามาในชีวิตเธออีกครั้ง แพรก็พร้อมจะยิ้ม และรักได้อีก เพราะเธอได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักไม่ได้ตายไปพร้อมใครคนหนึ่งแต่มันจะฝังรากลึกและผลิดอกใหม่เสมอหากเรารักษาหัวใจให้ยังมีชีวิตอยู่ จบบริบูรณ์ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของแพรและตะวันนะคะ สำหรับนิยายสั้นเรื่องใหม่ๆสนุก สามารถติดตามได้ที่ช่อง I Like Storytelling นะคะ